มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รอรับเงินได้เลยนะคะ ม สามจุดสาม เตรียมโอนเงิน สี่พัน ให้แล้ว ลงทะเบียน สิบหก กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุชาติชมกลิ่น รมวแรงงานเปิดเผย ภายหลังการประชุมร่วมกับประธานและก็ผู้แทนสภาองค์การลูกจ้างและสหพันธ์แรงงาน สามสิบเก้า แห่งนะคะ ว่าหลังจากการที่มีการหารือกับนายกรัฐมนตรีและก็ตนเองและก็ท่านนายกนั้น มีความคิดเห็นตรงกันว่าอยากให้เงินเยียวยาให้กับทุกคนเพื่อความยุติธรรม และไม่มีข้อครหาในกลุ่มลูกจ้าง จึงเป็นที่มาของการประชุม ผู้นำองค์กรแรงงานกว่า สามสิบเก้า แห่งนะคะ เพื่อทำความเข้าใจร่วมกันในวันนี้โดยหลักเกณฑ์ที่ตกลงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะจ่ายเม็ดเงินจำนวน สี่พัน บาท จ่ายสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทให้กับจำนวนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สัญชาติไทยเท่านั้นนะคะ และไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประมาณ เก้าล้านสองแสนคนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นไม่จ่ายเงินสดค่ะ ทั้งนี้ตอนแรกจะยื่นข้อสรุป รายละเอียดทั้งหมดเข้าที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะแต่ตนคิดว่าไม่น่าจะทันจึงขอเลื่อนเป็นวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ แทน โดยระหว่างการรอยื่นเรื่องเข้าครม.ได้มีการจัดทำเว็บไซต์เพื่อความพร้อมสำหรับการลงทะเบียน ม สามสิบสาม เรารักกันแล้วค่ะ โดยจะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคมจะมีการตรวจสอบสิทธิ์และ แปดถึงสิบสี่ มีนาคม จะให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตัง และเงินจะเริ่มจ่ายเข้าแอปในวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีกรอบสิ้นสุดการใช้จ่ายถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับโครงการเราชนะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ